สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรมาสรุปพูดคุยกันบ้างเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งนะให้กดติดตามรับฟังข่าวสารเพิ่มเติมกันได้ตามที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเรื่องของข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมันจะมีความรวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงกันแบบนาทีต่อนาทีเลยก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีการอัพช้าหรือว่าอะไรอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวมาแก้ไขกันในช่วงคลิปหน้านะครับสำหรับเรื่องแรกครับล่าสุดทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการแถลงการเปิดตัวอัลไทบาเยนเดียจากเฟเนบาเช่เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาแทนที่เดนาสันแล้วก็ในรายของเดวิดกาที่ย้ายออกจากแมนยูไปซึ่งแมนยูก็ต้องการดึงเงินเข้ามาเป็นตัว rotation กับอังเดร โอนาน่าอยู่แล้วนะครับในช่วงซีซั่นใหม่นะครับก็ confirm ตามนี้ครับค่าตัวเนี่ยก็ประมาณ 4.3 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เซ็นเบื้องต้นเนี่ย4ปีรวมไปถึงมี option อีก1ปีด้วยกันนะครับที่สโมสรเนี่ยมีการวางเงื่อนไขกันเอาไว้ครับประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วส่วนเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตนะครับตามรายงานล่าสุดจากโรมาโน่แล้วก็เดวิดออสตินมีการระบุว่าแมนยูมีการเปิดฉากเจรจากับฟิอออีกรอบหนึ่งเพื่อทำการคว้าตัวกับอัมราบัตให้ได้ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้ปิดตัวลงนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าทางฟิออเนี่ยเขาก็ออกมา confirm อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับว่าคือตอนนี้ก็กำลังรอเกี่ยวกับข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีหลายทีมที่สนใจอัมราบัตกองกลางของพวกเขาด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะตกเป็นข่าวกับแมนยูอย่างหนักก็ตามนะครับโดยที่เราจะได้ยินข่าวนะครับล่าสุดก็มีฟูแล่มที่ต้องการดึงตัวอัมราบัตเนี่ยไปแทนที่ชูเอาปาลินญาหรือฟอเรสหรือทีมจากลีกซาอุนะครับลีกอิตาลีด้วยกันลีกสเปนก็สนใจนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนักเตะมีการบอกปัดหมดเลยแล้วก็ต้องการย้ายมาร่วมทีม Manchester United เท่านั้นนะครับทางฝั่งของแมนยูเองก็ได้มีการเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยนะครับตามข้อมูลจาก MEN เนี่ยก็คือตอนนี้แมนยูเตรียมเรื่องของเครื่องบินส่วนตัวนะครับในการรับอัมราบัตเนี่ยเดินทางมาตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวกับทางสโมสรแมนยูแบบเร่งด่วนนะครับเพราะว่ามันต้องทำเรื่องของให้ทันก่อนตลาดปิดนั่นเองแมนยูก็จะมีการเร่งเกี่ยวกับดีลนี้เป็นอย่างมากในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับนอกเหนือจากนั้นครับโรมาโน่บอกว่าแมนยูเนี่ยยังได้มีการติดต่อไปยังสโมสรโมนาโกด้วยนะครับเพื่อทำการขอยืมตัวพร้อมกับเงื่อนไขซื้อขาดในรายของยูซูฟโฟฟาน่ากองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางโมนาโกก็บอกปฏิเสธเกี่ยวกับข้อเสนอที่แมนยูยื่นเข้ามานะครับทำให้ดีลดังกล่าวเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็แมนยูก็ไม่น่าจะมีการพูดคุยกันต่อไปด้วยตอนนี้ก็มาโฟกัสเพียงแค่ในรายของอาราบัตรายเดียวเท่านั้นที่กำลังดำเนินการแล้วก็กำลังเร่งแบบเต็ม 100% หรืออาจจะเกิน 100% เสียอีกนะครับในช่วงท้ายๆของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับสกายปอร์ตครับก็ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของเอเมล ฮอยสเบิร์กนะครับมิดฟิลด์ของทางสเปอร์ที่แมนยูมีข่าวเช่นเดียวกันซึ่งสกายปอร์ตบอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการพูดคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงสำหรับฮอยสเบิร์กกับทางสเปอร์เองก็พร้อมปล่อยแมนยูเนี่ยก็มีการพูดคุยเบื้องต้นเฉยๆนะครับเหมือนกับเข้าไปสอบถามถึงความเป็นไปได้ดูเงื่อนไขที่แมนยูเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูเองก็น่าจะถอยหลังเกี่ยวกับในรายของฮอยสเบิร์กไปแล้วนะครับเนื่องจากเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับแล้วก็มีการโฟกัสเพียงแค่ในรายของอัมราบัตเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นในตอนนี้นะครับส่วนเรื่องของเมสันกรีนวูดเนี่ยนะครับโรมาโน่บอกว่าตอนนี้แมนยูได้รับข้อเสนอจากลาซิโอนะครับในการให้ความสนใจดึงตัวเมสันกรีนวูดเนี่ยไปร่วมทีมนะครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยแมนยูยังคงมีสัญญาแล้วก็แมนยูจะจัดการเกี่ยวกับอนาคตให้ก่อนตลาดปิดนะครับแต่ถ้าเกิดยังหาความชัดเจนเกี่ยวกับปลายทางไม่ได้หาสโมสรไม่ได้แมนยูก็จะมีการยกเลิกสัญญาให้ทันทีนะฮะหลังจากปิดตลาดลงนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังมีเวลาในเรื่องการเจรจากันอยู่แล้วก็ลาซิโอรวมไปถึงเบซิกตัสเนี่ยก็ให้ความสนใจก็มารอติดตามกันว่าแมนยูจะปล่อยในรูปแบบแบบไหนนะครับซึ่งก็ว่ากันว่าอาจจะเป็นการยืมตัวก็ได้ส่วนทางดอนนี่ฟาราเบคครับตามรายงานจากสกายปอร์ตเนี่ยก็มีการระบุว่าตอนนี้แมนยูก็กำลังหาทางออกให้กับดอนนี่อยู่นะครับแต่สื่อทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยมีการระบุว่าดอนนี่ฟาราเบคเนี่ยได้มีการบอกปัดข้อเสนอกับโอกาสการย้ายไปเล่นให้กับโรลิยองแบบยืมตัวในช่วงซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยที่นักเตะเนี่ยไม่น่าจะสนใจแล้วก็น่าจะเลือกย้ายไปทีมอื่นมากกว่านะครับก็มารอติดตามกันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับที่ดอนนี่จะย้ายไปซึ่งโอกาสย้ายเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับเพิ่มเติมในเรื่องของเรเกรอนครับเราก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะจากคลิปเมื่อเช้านะฮะที่มีการ confirm แล้วว่าแมนยูตกลงคว้าตัวเรเกรอนได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ทางนักเตะก็มีการตรวจร่างกายแล้วก็เตรียมเปิดตัวกับทางแมนยูอย่างเป็นทางการในลำดับต่อไปนะครับผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรดีลนี้ก็ confirm แบบ 100% ไปแล้วนะครับจากนักข่าวดังๆนะฮะเรื่องของเงื่อนไขก็แจ้งกันให้ทราบไปแล้วนะครับจากคลิปเมื่อเช้าในรายของเจดอนซานโชนะครับก็โรมาโน่ให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเจดอนซานโชจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากแมนยูก็ตามแต่ว่าณเวลานี้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอทีมใดเลยที่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับแมนยูไว้พิจารณาแล้วก็ให้นักเตะไว้พิจารณานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมของเจดอนซานโชไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือก่อนหน้านั้นออกมาอย่างหนักก็ตามว่ามีหลายทีมทั้งในอังกฤษทั้งใน ลีกสเปนลีกอิตาลีให้ความสนใจนะครับหรือว่าในยุโรปเนี่ยให้ความสนใจก็ตามนะครับแต่ข้อเสนอไม่มามันก็ย้ายไม่ได้นะครับส่วนในรายของเทเดนเมนกี้ครับแนวรับดาวรุ่งของเราก็มีการเปิดตัวกับลูตันทาวน์เป็นที่เรียบร้อยครับประกาศยืนยันตามรูปภาพที่เอาขึ้นโชว์บนหน้าจอนี่แหละนะครับผ่านเว็บไซต์ของลูตันทาวน์เลยแล้วก็ทางสโมสรก็ได้ประกาศทั้ง2สโมสรอีกด้วยนะครับแล้วก็ในรายของชงเคโตดิโบนะครับก็มีข่าว gossip เล็กน้อยแล้วกันนะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยก็ยังคงติดต่อทำการคว้าตัวกับชงเคโตดิโบอยู่นะครับแนวรับของนีสนะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยที่มีการติดต่อและก็ยังคงมีการติดต่อกันอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าในรายของราฟาเอลวารานครับที่มีอาการบาดเจ็บอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละ 2-3 สัปดาห์นะฮะแล้วก็แมนยูก็เป็นห่วงเรื่องของอาการบาดเจ็บที่วารานเนี่ยมีอาการบาดเจ็บประวัติที่ผ่านมาเนี่ยมันบ่อยครั้งมากลงเกม2เกมก็เจ็บอีกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วมันก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้จนณปัจจุบันนะฮะทำให้แมนยูจากที่ซัมเมอร์นี้เตรียมที่จะวางมือเกี่ยวกับการดึงกองหลังตัวกลางรายใหม่ตอนนี้ก็อาจจะมีการทบทวนในช่วงท้ายๆของตลาดจริงๆก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยแมนยูก็ต้องคิดด้วยนะครับว่าจะไปยื่นซื้ออย่างไรสำหรับตัวดิโบเพราะว่าตัวดิโบเนี่ยมีราคาค่าตัวที่สูงพอสมควรนะครับประมาณ 40-50 ล้านปอนด์ได้นะฮะหรืออาจจะมีการติดต่อเบื้องต้นไปก่อนไหมแล้วก็ไปยื่นซื้ออีกครั้งอาจจะเป็นในช่วงมกราหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับก็รอติดตามกันแต่ดูเหมือนว่าทางแมนยูติดต่อเบื้องต้นเอาไว้แล้วก็เล็งกันเอาไว้ว่านี่คือตัวเลือกแบบระยะยาวมาแทนที่พวกแฮนด์แบ็กไวถ้าเกิดย้ายทีมในอนาคตหรือว่าในรายของวารานซึ่งวารานเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความฟิตอยู่พอดีในช่วงหลังๆมานี้นะครับเริ่มกรอบแล้วนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วก็ปิดท้ายครับเรื่องของมาร์คูราโดตอนนี้ก็มีการ confirm อย่างเป็นทางการครับว่ามาร์คูราโดดาวรุ่งแบ็คขวาของทีมเนี่ยได้มีการย้ายออกจากสโมสรแล้วนะครับแล้วก็ย้ายไปร่วมทีมเอสปันยอนแบบถาวรเรียบร้อยนะครับโอเคตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ